ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการปรับครม.ประยุทธ์ สองทับหนึ่ง ที่น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้มีปัจจัยสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคพลังประชารัฐรักษาการหัวหน้าพรรคนายอุตตมสาวนายนตอบรับที่จะนัดประชุมใหญ่แล้วค่ะ
เปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารเนี่ยเราก็จะทำภายในกำหนดเวลาซึ่งไม่เกิน สี่สิบห้า วัน นะครับ อันนี้ก็มีการดำเนินการอยู่นะฮะ ดำเนินการเนี่ยก็ทางนายทะเบียนเนี่ยท่านวิเชียรอยู่เนี่ยของพรรคพลังประชารัฐท่านก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ เอ่อเพื่อที่อยู่ขั้นตอนของการประชุมใหญ่ประจำปีในครั้งนี้ นะครับ ซึ่งวาระก็จะมี วาระที่จำเป็นอยู่ นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนกรรมการบริหาร นั่นเป็นวาระหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่ามีประชุมแน่นอน
ตอบรับการเรียกประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาวาระต่างๆตามกฎหมายพรรคการเมืองในเร็วๆนี้โดยนายอุตตมสาวนายนยอมรับค่ะว่าหนึ่งในวาระคือการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ สอดรับกับนายวิเชียรชวลิตนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐที่ยืนยันว่ากำลังดำเนินการตามข้อบังคับพรรคก็คือภายใน สี่สิบห้า วันแต่ไม่ทราบเรื่องกรณีสมาชิกยื่นหนังสือเรียกประชุมใหญ่วิสามัญก่อนแต่ก็ไม่ยืนยันว่าจะเรียกประชุมภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ข้อมูลล่าสุดจากแกนนำพรรคพลังประชารัฐระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างประเมินสถานการณ์จะได้มากกว่าเสียหรือไม่หลังจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือควรจะให้บุคคลอื่นขึ้นมาทำหน้าที่แทน เหตุผลหนึ่งก็เพื่อคงภาพลักษณ์เอาไว้อีกเหตุผลหนึ่งก็ไม่ต้องการที่จะให้พรรคแตกหักไปมากกว่านี้ ซึ่งจากท่าทีของนายอุตตมะก็สอดคล้องกับข้อมูลที่คนในพรรคพลังประชารัฐอ้างอิงบอกว่ากลุ่มของนายอุตตมะตอบรับเงื่อนไขแล้วก็คือถอยออกจากพรรคแล้วก็เก้าอี้รัฐมนตรีแต่ให้คงรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเอาไว้ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีวางโมเดลการฟื้นเศรษฐกิจด้วยรูปแบบเดียวกับการรับมือโควิด สิบเก้า ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์นำทีมแล้วก็ร่วมตัดสินใจ โดยเศรษฐกิจก็อยู่ระหว่างการเจรจากับนักธุรกิจนักลงทุนมือต้นๆของประเทศร่วมทีมด้วย แกนนำพรรคพลังประชารัฐชี้ว่าการประชุมใหญ่น่าจะเกิดขึ้นหลังการผ่อนปรนระยะที่สี่แล้วสถานการณ์โควิดคลี่คลายหรือว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนหรือต้นเดือนกรกฎาคมจากนั้นถึงจะมีการปรับครม.ในเดือนสิงหาคมหรือกันยายน ด้วยการนำพรรคและนายกรัฐมนตรีเห็นควรว่าจะทอดเวลาเพื่อแยกแยะประเด็นทางการเมืองออกจากบ้านเมืองให้ชัดเจนเพราะไม่ต้องการให้กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมค่ะ